แต่แล้วเราก็มาพบกับเกมที่ใช่
ใช่อะไร
คือเกมคนแคะครับ อ้าว
เริ่มใหม่เลย
ต้องเอาใหม่ เอาเป็นแบบใหญ่สุดๆ อันนี้คืออะไรเนี่ย ใช่เหรอ อันนี้คือนักดวงหรือไง เฮ้ยมันต้องแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่ โอ้ย easy เลย
อืม เอา hard
ไม่ดี
easy แล้วกัน เพราะเราถนัดเกมแนวนี้อยู่แล้ว
มันไม่เอา hard เลย
ต่อให้มันก่อน อุ้ยเฮียกูได้บังคับมาบังอ่ะ อือหือ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มัน
นี่มันทำอะไรอ่ะ
หนังบางอย่างดีเมื่อกี้อ่ะ
นี่ นี่เขาทำอะไรอยู่ ขุดหาแย้แดกอยู่
เน้นรองเท้า
ไอ้เก้รองเท้าแม่งอย่างเฟี้ยวง้อ
หา
แม่งอย่างเหมือนเลย เราต้องสร้างอาณาจักรให้ ให้นาบัง ทำที่อะไรโคตรช้าเลยวะ นี่ซอยเลย บังซอยเลยแบบเนี้ย ข้างล่างไม่ตัดตัดข้างบนด้วย หัวจำชองเลยเย็ดเค
ทุกทุกวัน
เฮ้ย เอ้า มีน้ำโผล่มาด้วย
เอ้าระวังที่อยู่น้ำไหม
เราต้องมา อันนี้เป็นหน้าต่างครับของของเกมนี้นะครับ
น้ำคืออะไร
ครับคือคือสร้างของอะครับ ขั้นแรกเราต้องสร้างไม้ไว้ป้องกันตัวก่อน นี่ เลี้ยวอัพแล้ว แล้วคลอดลูกออกมาเป็น นี่อะไรเนี่ย อาชีพเอลหรือเปล่า เอลแคะ
เคยดูเรื่อง เป็นต่อเปล่า
คืออะไร
ผีน้องชอบอ่ะ
อ๋อ
เหมือนนะ
พี่อู๊ดอะเหรอ
เหมือนเหมือนเหมือน
ดูซอยดิ
ที่เขารับจ็อบรับจ็อบมาในเกมนี้ด้วย
ดูดูดูซอยดูเขาซอย
มันแน่แน่มีปีนลงมาด้วย เพื่ออะไร
เพื่อเก็บไอ้นี่ไง
เมื่อไม่เขาปีนข้างบนนะเมื่อกี้เขาลงไปข้างล่าง
ลงไปเก็บไอ้ หนามกระบองเพชรไง ไว้คราฟของ
แน่แน่กระโดดข้ามด้วยนะ ไร้กาจริงๆเลย
พิ้วพิ้ว
ขาก็มีอยู่แค่
แม่งพิ้วไง ต่อไปคือ ขวาน หรือเปล่า ไม่ใช่นี่หว่า ที่เจาะ อืม เราต้องให้น้าบังก่อนนะครับ เพราะว่าน้าบังเป็นกัปตันทีม
ดูแล้วมันไม่ค่อยท้าทายเลยนะ
คือยังไง
เออเล่นแฮกเลย
เจ้าฮาร์ดเลยเหรอ ได้แต่ กดไงวะ นี่ไง ดีเซ็ต Very hard เลยแล้วกันรอบนี้ เฮ้ย
โอ้ยไนท์แมร์เลย
เย็ดเค Nightmare เลย และนี่คืออะไร Nightmare ไปเลยดีกว่า บอกเลยว่า เราไม่กลัวแล้วเรื่องแบบนี้ นี่ ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยวะ Nightmare มันยากยังไงวะ ขุดให้หมด นี่สายแม่ง คืออะไรวะ ขุดไม่ได้ อื้อหือ มีเดินมาเก็บของงี้ด้วยนะ ดูแม่งพิ้ววิบากเลย แม่งคงเหงาน่าดูอ่ะไอ้เหี้ยอยู่คนเดียว นี่ดิอยู่ข้างบนก็ตัดข้างล่างได้อยู่ข้างล่างก็ตัดข้างบนได้ แม่งเก่งยิ่งหายเลย เสียงอะไรเราวะ อุ้ย
อ้าว
เหี้ยมีตกด้วย เนี่ยแน่ทำร้ายคนแก่
เสียงน่ารักมาก
หลัง หลังดอเลย โอ้กูตาย โอ้โหเย็ดเข้คนนี้ บอกเลยว่าทีเด็ดเลยอะดูจากหนวดก็รู้แล้ว มารอนเลย อุ๊ย แม่เจอสปอร์
เฮ้ยเขาทุบกันเองแล้วเฮ้ย
ไม่ไม่อุ๊ยอุ๊ยจะตายอ่ะ
ห้ามห้ามแล้ว
อุ๊ย ไอ้เหี้ยเราเพิ่มเลือดยังไงวะเนี่ย
ถ้าเขาทุบกันเองเมื่อกี้
มันตีแมงป่อง มันช่วยกันตี อุ้ยเหี้ยแล้วทำไงวะ มันจะตายวะ คืออะไรอ่ะ นี่งานหยาบเลยนะ ถ้าตายมาเนี่ย
นี่ไม่คิดจะสร้างบันไดให้เขาเลย
เดี๋ยวกำลังหาวิธีทำเลือดอยู่ เพิ่มเลือดยังไงอ่ะ สร้างบันไดก่อนก็ได้ นี่มาแล้วบันได เราไม่ทำอันนี้เป็นอุโมงค์เหรอ ทำเป็นอุโมงค์แล้วกัน เดี๋ยวว่าจะพังน้ำตรงนี้ออก เอาไงดี ให้เลือก อุ้ยอุ้ยเหี้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว เดี๋ยว อุ้ย กูรู้เลย อุ้ย เจ๊งชิบหายละ เจ๊งแม่ เจ๊งของจริง อุ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ย ลง ลงอย่างเงี้ยถูกแล้ว ไม่ไม่ พวกมึงลงไป
ว่ามันก็หนอน
เออ ไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ย เดี๋ยวโดนพายุแดกไอ้จัด เออ สู้มัน มึงจะขึ้นไปทำเหี้ยอะไรเราก็อยู่ข้างล่างละอ้าว ไม่ไม่ฟังกูเลยวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ นะ ติด ติดบันไดไง เขาได้ขึ้นไป ง่ายๆหน่อย ทีนี้ต้องขุดออกอ่ะถางออกให้มันเท่ากัน อุ้ย โอ้ยแม่งโครงกระดูกบุก นี่แม่นสเกลใน .a หรือเปล่าอุ้ยแม่งมีตั้งโล่เหยียบให้ขึ้นด้วยอ่ะ แม่งโคตรสามัคคีกันเลย บวกมันอุ้ยอุ้ยตายอุ้ยตาย อุ้ยตายเลยอ่ะเอาไม่ตายเหรอ
มันม่วงน้อย
อุ้ยหนีอ่ะ
มันม่วงน้อยแล้ว
อุ้ย มันยากมากเลยเนี่ย
โอ้
อุ้ย ไปเกิดเลยสู่สุคติเลย อุ้ยเหี้ยแล้วเล่นไงเนี่ยมี มันยากมากเลยนะแบบเนี้ย ดูดิ เฮ้ยยอมตายไปเถอะ อ้าวชนะซะงั้น